มุมที่ 2 เกี่ยวกับระดับการมีส่วนร่วมของลูกค้า client involvement อันนี้ผมว่าน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก มันมีตั้งแต่ให้ลูกค้าทำเองเลย DIY do it yourself อันนี้อาจจะราคาถูกสุด ขยายง่ายสุด หรือเราทำไปด้วยกันกับลูกค้า DWY done with you เช่นการ coaching การให้คำปรึกษา หรือเราทำให้เสร็จเลย DFY done for you ซึ่งแบบนี้มักจะราคาสูงสุดแล้วก็ขยายได้ช้ากว่า เพราะเราต้องลงแรงเยอะ การเลือกระดับตรงนี้เนี่ยส่งผลต่อราคาและความซับซ้อนของธุรกิจมากๆค่ะ
ครับครับ แล้วมุมอื่น ๆ ที่น่าสนใจล่ะครับ มีอะไรอีกบ้าง
ก็มีเรื่องช่องทางการสนับสนุนลูกค้า support channels ค่ะ จะใช้แชท อีเมล โทรศัพท์ หรือ Zoom ดี แล้วก็รูปแบบการเสพเนื้อหา consumption format เช่น ให้ลูกค้าอ่านเป็น text หรือฟังเป็นเสียง หรือดูสดๆ แบบ live หรือดูย้อนหลังที่เป็น recorded ซึ่งปกติแล้วแบบสดหรือเจอตัวมักจะให้ความรู้สึกว่ามีค่าสูง แต่ก็ขยายยากหน่อย
จริงเลยครับ
แล้วก็มีเรื่องความเร็วความสะดวก speed convenience ที่เราให้บริการเช่น ตอบทันที 24/7 เลยไหม หรือแค่ในเวลาทำงาน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น อันนี้ก็ต้องหาสมดุลระหว่างความสะดวกของลูกค้ากับต้นทุนและประสิทธิภาพเราค่ะ ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก มันมีตั้งแต่ให้ลูกค้าทำเองเลย DIY do it yourself อันนี้อาจจะราคาถูกสุด ขยายง่ายสุด หรือเราทำไปด้วยกันกับลูกค้า DWY done with you เช่นการ coaching การให้คำปรึกษา หรือเราทำให้เสร็จเลย DFY done for you ซึ่งแบบนี้มักจะราคาสูงสุด แล้วก็ขยายได้ช้ากว่า เพราะเราต้องลงแรงเยอะ การเลือกระดับตรงนี้เนี่ยส่งผลต่อราคาและความซับซ้อนของธุรกิจมากๆค่ะ
ครับครับ แล้วมุมอื่น ๆ ที่น่าสนใจล่ะครับ มีอะไรอีกบ้าง
ก็มีเรื่องช่องทางการสนับสนุนลูกค้า support channels ค่ะ จะใช้แชท อีเมล โทรศัพท์ หรือ Zoom ดี แล้วก็รูปแบบการเสพเนื้อหา consumption format เช่น ให้ลูกค้าอ่านเป็น text หรือฟังเป็นเสียง หรือดูสดๆ แบบ live หรือดูย้อนหลังที่เป็น recorded ซึ่งปกติแล้วแบบสดหรือเจอตัวมักจะให้ความรู้สึกว่ามีค่าสูง แต่ก็ขยายยากหน่อย
จริงด้วยครับ
แล้วก็มีเรื่องความเร็วความสะดวก speed convenience ที่เราให้บริการเช่น ตอบทันที 24/7 เลยไหม หรือแค่ในเวลาทำงาน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น อันนี้ก็ต้องหาสมดุลระหว่างความสะดวกของลูกค้ากับต้นทุนและประสิทธิภาพเราค่ะ
แล้วมุมสุดท้ายที่ผมว่าดูท้าทายความคิดมาก ๆ เลยคือ การทดสอบ 10 เท่า1ส่วน10
ใช่ค่ะ อันนี้ท้าทายจริง แต่มันช่วยกระตุ้นความคิดได้ดีมากๆเลยนะคะ คำถามคือ ถ้าเราจะขึ้นราคาเป็น 10 เท่าเนี่ย เราต้องเพิ่มคุณค่าอะไรเข้าไปอีกบ้าง และในทางกลับกัน ถ้าต้องลดราคาเหลือแค่1ใน 10 แต่ยังต้องให้คุณค่าเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมเนี่ย เราจะต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการส่งมอบของเรายังไงบ้าง คำถามนี้มันช่วยให้เราคิดเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็การสร้างคุณค่าได้เฉียบคมขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ วันนี้เราได้กรอบความคิดสำคัญสำคัญไปเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่การมองภาพรวมสิ่งที่ขายได้ทั้ง 7 ประเภท วิธีเลือกโดยเริ่มจากประสบการณ์ที่เรามีอยู่แล้วไม่ต้องไปเริ่มจากศูนย์
ใช่ค่ะ
และ 6 มุมมองจาก Delivery Cube ที่ช่วยให้เราปรับแต่งแล้วก็ขยายธุรกิจได้อย่างมีกลยุทธ์มากขึ้น
ก็หวังว่ากรอบความคิดเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยจัดระเบียบความคิดได้ดีเลย ไม่ว่าจะกำลังมองหาไอเดียเริ่มต้น หรืออยากจะพัฒนาธุรกิจที่มีอยู่แล้วให้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
ครับผม และก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ คือนอกจากประสบการณ์ที่เราคุยกันไปแล้ว ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย มีความหลงไหลหรือ passion ส่วนตัวอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะบังเอิญไปแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของตลาดที่เราเห็นอยู่พอดีบางทีจุดตัดระหว่างสิ่งที่เราชอบมากๆ กับสิ่งที่ตลาดต้องการเนี่ยอาจจะซ่อนโอกาสทางธุรกิจที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ ลองมาคิดกันดูครับ